สวัสดีจ้า มื้อนี้พี่เอสิมาพาแกงหน่อไม้เนาะจ้าเนาะ สูตรพี่เอจ้า อันดับแรกเลยก็คือตำพริกแดง หอม กระเทียม ตำให้พอหยาบๆ แล้วก็ใส่กะปิลงไป แล้วก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันหน่อยหนึ่งจ้ะ แล้วก็ลงไปเจียว เจียวหอมๆ ใส่ข่าตะไคร้ลงไปเจียวลงนำ แล้วก็เอาหน่อไม้ที่ต้มจืดแล้วลงไปคน คนใส่กันให้มันอ่อนอัวตัวจ้ะ คนไปให้มันอ่อน ให้มันเข้ากัน พอเข้ากันแล้วก็เทน้ำยานางลง เทน้ำยานางลง พี่เอมีดอกกระเจียวนำเด้อจ้า พี่เอก็ใส่ดอกกระเจียวนำ พี่เอมื้อนี้สิมีเห็ดสามอย่าง แล้วก็มีบักเขือพวง แล้วก็มีใบแมงลักเด้อจ้าเด้อ ในตู้หาได้แค่นี้จ้ะ พอต้มเดือดแล้วก็เอาพวกเห็ด พวกบักเขือพวงลงไปต้ม แล้วก็ปรุงเครื่อง ใส่เครื่อง ซิมเบิ่งรสชาติตามที่เฮาแซ่บเฮานัวแล้วก็ พอมันสุกเดือดออกๆๆ แล้วก็ใส่ใบแมงลักตามลงไปแล้วจ้ะ ทีนี้เรียบร้อยแล้วจ้า แซ่บนัวแล้วจ้า ลองไปเฮ็ดลองไปทำกันเบิ่งเด้อจ้าเด้อ พี่เอก็สิจบคลิปแค่นี้แหละเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ สำหรับการติดตามรับชมจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ ฝากกดติดตามกดไลค์พี่เอแหน่เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย